สวัสดีค่ะคุณลูกค้าพบกับเมืองไทยบ้านที่ดิน วันนี้ฟ้ามีรถมานำเสนอนะคะ เป็นรถฮีโน่ค่ะ เครื่องยนต์ อีซูซุนะคะ ขนาดความยาว สิบสอง เมตรนะคะจำนวนที่นั่ง สี่สิบสอง ที่นั่งค่ะ คันนี้ได้รับการตกแต่งแบบ วี ไอ พี นะคะ ห้องเก็บของด้านล่าง ห้องใต้ท้องเรือเป็นห้องที่กว้างมากเลยนะคะ ส่วนคนขับและคนนั่งนะคะตกแต่งในสไตล์หนังนะคะ เป็นสไตล์เรียบหรูดูดีมีระดับนะคะ มองแล้วดูแพงดูมีคลาสนะคะสำหรับเป็นการตกแต่งสำหรับรับลูกค้าแบบ วี ไอ พี เลยนะคะ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เบาะสวยสะอาดภายในเรียบร้อยมากเลยค่ะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ รับประกันได้ เพดานใช้ไฟอย่างสวยนะคะ มีไฟ แอล อี ดี ด้วยค่ะ เบาะที่นั่งสบายนุ่มแน่นนั่งสบายให้ความรู้สึกผ่อนคลายมากเลยนะคะ รถคันนี้มีความพิเศษคือที่นั่งเยอะมากเลยนะคะจำนวนถึงสี่สิบสองที่นั่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคันนี้เป็นเครื่องฮีโน่นะคะ เป็นรุ่นใหม่ค่ะ ภายในตกแต่งสวยมากเลยนะคะรถคันนี้สภาพพร้อมใช้นะคะ
เสนอราคาขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ
นัดดูรถได้ที่ลาดกระบัง
ประตูทางขึ้นมี สองทางนะคะพร้อมห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ
ห้าสิบสี่นะคะ นี่เลยค่ะให้ดูภายในกันก่อนนะคะ
ที่นั่งมีที่พักเท้าทุกอันเลย
อันนี้จะ slow slow ให้ดูภายในว่าสภาพปัจจุบัน
นะคะ แล้วก็มีที่เก็บของ ด้านหลังเบาะคนนั่งด้วยนะคะ
นี้สวยเฉียบเนียบมิ้งนะคะ
จอทีวีมีเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นทีวีจอแบนที่สำคัญคันนี้มีซุ้มคนขับ
ฟ้าเน้นก็คือสภาพเนี้ยเป็นสภาพที่พร้อมใช้นี่มีทีวี เครื่องเสียงแอร์เย็นฉ่ำ
เรียบร้อยเลยค่ะ ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวระหว่างผู้โดยสารกับคนขับนะคะคอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยสีน้ำตาลนะคะ
ผ้าแบบนี้คือซื้อปุ๊บเนี่ยไข สตาร์ทรถ แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะขับได้เลยพร้อมใช้
หุ้มเบาะหนังนะคะเป็นหนัง พียูนะคะให้ความรู้สึกหรูและดูดีมีสไตล์นะคะ
สวยเนียบมากเลยนะคะ ให้ดูว่าภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายเหมาะกับการใช้ในช่วงโควิดแบบนี้เลยค่ะเพราะว่า
สนใจนะคะนัดดูรถได้ที่ลาดกระบังห้าสิบสี่ค่ะใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพนะคะ
เอ่อเวลาดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะม่านเป็นม่านสองชั้นแบบสวยงามนะคะ
เบาะที่นั่งลูกค้าจะเห็นได้เลยนะคะว่า
ตกแต่งสไตล์
สะอาดแล้วก็ดูปลอดภัยเหมาะกับช่วงโควิดนะคะเพราะว่าง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ
เรียบหรู ดูมีรสนิยมนะคะ สวยมากเลยค่ะ
ที่นั่งเยอะแล้วก็การเว้นระยะห่างของที่นั่งเนี่ย
ซื้อไปไม่ผิดหวังเลยนะคะเอาไปรับนักเรียนหรือพนักงานก็ได้นะคะเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ย
พอเหมาะเลยนะคะนั่งสบาย ที่พักแขนนะคะมีที่พักแขนเป็นรูปลายไม้ด้วยนะคะ
ถ้าเป็นเบาะหนังเนี่ยก็จะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเพราะว่าทำความสะอาดง่าย
ให้ความรู้สึกหรู
ปลอดภัย
แล้วก็ดูสบายทุกที่เลยนะคะเรียบหรูดูดีแบบนี้เสนองานที่ไหนรับรองไม่มีพลาดนะคะ
ให้ดูภายในเห็นไหมคะ สวยมากหรูมากเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะจ่ายจบรับรถ
สนใจนัดดูรถได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์แปดหกสามสองเจ็ดห้าหกหกแปด
ใช้งานได้เลยค่ะแล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องด้วยนะคะ
บันไดทางลงก็ลงได้สบายนะคะ
ด้านนี้
ลงไปมีห้องน้ำ
ลงไปด้านล่างประตูทางขึ้นสองประตูค่ะ
ในห้องน้ำใช้อุปกรณ์เป็นสแตนเลสนะคะ ง่ายแก่การดูแลรักษานะคะ สนใจโทรนัดได้นะคะ ราคาที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ราคาสามารถต่อรองกันได้นะคะ ดูรถเสร็จเรียบร้อยถ้าชอบต่อรองได้นะคะ โทรนัดดูรถล่วงหน้า หนึ่ง วันนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เจ็ด ห้า หก หก แปด นะคะ ติดต่อโดยตรงกับฟ้านะคะ หรือคุณวรนิตได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เจ็ด ห้า หก หก แปด ค่ะ ดูรถที่จังหวัดกรุงเทพใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมิ ภายในคันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะคะ ตกแต่งมาหลายแสนมากเลยค่ะ แค่ค่าตกแต่งก็เกินราคาแล้วนะคะ บอดี้ตัวถังก็ดูทันสมัยด้วยนะคะ สนใจคันนี้ไม่พลาดนะคะ ราคาโปรโควิดแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ รถพร้อมใช้พร้อมวิ่งนะคะ เครื่องดีการมันเทนแนนดูแลดีมาตลอดนะคะ เป็นรถที่วิ่งสลับกับการจอดนะคะ ไม่ใช่รถที่จอดมาตลอด เพิ่งจะจอดตอนช่วงโควิดรอบที่สองนะคะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ